สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เน้นเนาะเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าเนี่ยกระแสน้ำมาลดวันไหนเห็นแล้วอย่างน้อยอาหารไปก่อน
ได้ครับ ใช่
แล้วกระแสน้ำก็รอธรรมชาติแล้วก็เข้าไปช่วย
ใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง
อาหารเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
เขาช่วยเฉพาะหน้าแล้ว แล้วพอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องฟื้นฟูเนี่ยกำลังเครื่องมือหลักๆคือกำลังขึ้นมา
ค่ะ ไป
แล้วจากนี้น่าจะมีชุดแพทย์ที่มาดูแลครับ
โอเค
นะครับหน่วยภาคพื้นที่เราเข้าไปเป็นคนชี้เป้าให้เอาฮอส่งอาหารแล้วก็รับคนขึ้นไปครับ
โอเคถ้าคือเข้าไปดู
ภาคพื้นเข้าไป
ที่แล้วก็ลงมาแต่ถ้าเรากะออกไปประมาณหนึ่งจะส่งอาหารได้บ้าง
ครับ ว่าไงนะครับ
แต่เพราะว่าเป็นจุดที่ว่าตัวเรือเนี่ยเข้าไปไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเรา
ใช้ฮอ
เห็นน่ะแล้วพอเห็นน่ะ
ใช่ครับ
จุดที่มันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยเราสามารถเอาอาหารลงมาได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับตอนนี้ชี้เป้าข้างบนที่เป็นนี้ครับ
คืออาจจะเป้าไม่แม่นมากแต่ว่าใกล้ๆอ่ะ
ใช่
ได้ครับ
ก็จะช่วยได้เขาก็จะมีอะไรกัน
ใช่ครับ
ได้ครับ
ครับ
เราจะเห็นอยู่ข้างบนจะมองเห็นอยู่
ค่ะ ใช่
ครับบนตึก
ใช่
ยายเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่สายปี 2516 กษัตริย์ครับ
ค่ะ
นั้นแต่ได้รับแจ้งการพยากรณ์อากาศอย่างนี้ที่จะเข้าไปในไทยนะครับเช้าวันที่ 9 ผมได้มาสำรวจพื้นที่ น้ำ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ สะพานพรมแดนแม่สายเมียนมาแห่งที่ 1นะครับอันนี้เป็นแม่น้ำสายครับ
ค่ะ
นะกั้นระหว่างพม่ากับไทยครับนะ เหตุที่วิกฤตจริงๆเช้าวันที่ 10นะครับ พนังกั้นน้ำ ที่จะลงมาถนนเส้นนี้นะครับเกิดแตกครับแตกแล้วน้ำทะลักเข้ามาถนนเส้นนี้ครับเส้นนี้แล้วก็
คือทะลักเข้ามาแล้ว
ทะลักน้ำแม่น้ำสายปกติจะไหลตามแม่น้ำนะครับนี้พนังตรงนี้แตกครับ
แต่
แตกน้ำก็ไล่เข้าไหลเข้ามาด้านในทะลักเข้ามาครับ ก็ ประกอบกับคันดิน นะครับคันดิน <coughs> บริเวณเนี้ย บางจุดก็แตก นะครับแล้วก็รั้วชาวบ้านก็บางจุดก็พังลงเพราะนั้นน้ำจากเหนือนะก็ทะลักเข้ามาบริเวณนี้เป็นแหล่งชุมชนทั้งหมดครับแหล่งชุมชนหมดพื้นที่ที่ประสบภัยมีทั้งหมดหลักๆมีอยู่5จุดครับเราแบ่งเป็น5โซนโซนที่1สายลงจออยู่ซ้ายมือนี้ครับ
ค่ะ
โซนที่2อยู่ใกล้ๆเรานี่เองครับเราอยู่ตรงนี้ครับ โซนที่3บ้านเหมืองแดงครับโซนที่4แม่ลงผลโซนที่5หมู่บ้านปิยพรครับและโซนที่6ที่โซนออกไป สถานการณ์วันที่10จนถึงวันนี้นะครับ เราณปัจจุบันนี้ปริมาณน้ำลดลงนะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่เลดโซนก็อยู่โซนที่2 3 4นะครับ ที่ได้รับแจ้งนะปัจจุบันที่ติดค้างอยู่ในบ้าน อันนี้เรียกว่าบ้านไม้ลงผลนะครับถนนเส้นนี้ยังข้ามไม่ได้ครับ ยังมีน้ำอยู่ครับเพราะฉะนั้นเส้นในนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ครับกระแสเชี่ยวแรงมากการกู้ภัยได้สองลักษณะก็คือใช้เจ็ตสกีใช้ซีลแล้วก็เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยทางอากาศครับผมก็เป็นโซน red zone อยู่3โซนนี้นะครับ
แล้วอย่างนี้มีอะไรที่เราไปส่ง อาหารให้ชาวบ้านได้บ้างจากที่อะไร อะไรเราที่เราไปส่งอาหารให้ชาวบ้านได้บ้างนะ
ปัจจุบันนี้ใช้เจ็ตสกี
เจตสกีเป็นส่วนใหญ่ในการส่งอาหารเพราะว่าเร็วเร็ว
ครับใช้หน่วยซีลตำรวจน้ำ
เร็วสุดแล้วไหมคะ
ที่แปดทางน้ำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์
เราได้วันละเยอะไหมคะ
เมื่อวานนี้ได้
ไป กี่รอบ
2,000 กว่าชุดนะครับผมขออนุญาตมอบ
ค่ะ เขาอยากทราบจำนวนที่คนติดอยู่
ขออนุญาตมอบท่านผู้บัญชาการมณฑลบก
ครับ ครับขออนุญาตขยายผลออกจากท่านนายอำเภอที่
ค่ะ
พี่พูดดัง
ขณะนี้นะครับตอนนี้เราเลยก็จากวันที่น้ำท่วมเมื่อคืนวันที่ 9 ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนฝนตกไม่หยุดคือน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน ลงนะครับลงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
จาก
ครับ ได้ไหม มาแม่น้ำนะครับ ก็
นะครับตอนนี้ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37นะครับได้
วันที่ผมเข้ามา
บรรยายสถานการณ์และเรื่องของความให้ความช่วยเหลือนะครับ
ว่าวันรับทราบ นายกเข้ามาที่สะพาน น้ำท่วมตรงนี้ท่วมหมด พี่มิน สูงกว่า
ข่าว
มีจุดมาร์กไว้มาใต้บอร์ดที่มันเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมกับผู้ว่าก็ประเมินสถานการณ์แล้วจัดกำลังเข้ามาเลยในวันนั้นนะครับจัด กำลังเข้ามาตามโซนเพราะว่าน้ำแรงมากแล้วก็เอากำลังเข้ามาก็คือใช้รถ ทรงสูงของทางทหารแล้วก็เรือยางแล้วกำลังคนเข้าไป
ค่ะ อ๋อ อืม
คือเน้นในเรื่องของการเอาชีวิตคนก่อน
ค่ะ
ทั้งคืนวันนั้นคือทั้งคืนครับแล้วก็ในคืนนั้นเอา ผู้ที่อพยพออกมาได้71คนตอนนั้นเราเปิด2ศูนย์ของทางอำเภอเปิด2ศูนย์แล้วก็เอาคนทยอยใช้รถทหารมาส่งเนี่ย90คนทยอยส่งตามบ้านญาติคือตอนแรกนี่คือคิดเรื่องชีวิตคนก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ในวันต่อมาเนี่ยก็แบ่งเป็นโซน
อืม อืม
ซึ่งเราแบ่งไปตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วแล้วก็เอากำลังเข้ามาเอาเครื่องมือเข้ามา
ตอนนี้เนี่ยเรามีจุด จุดพักพิงมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะพี่
อยู่ใน
แปลว่าหมายว่าแต่ละอันที่ต้องมาเนี่ย
มาที่ตรงบริเวณใกล้เคียงกับอำเภอก็คือที่
มา ใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้มีบ้านอื่นๆกันหมดต้องมาที่จุดพักพิงเรา
ไม่มีครับ ที่เทศบาลแม่สายจุดแรกที่เราวางคือ2จุดคือที่เทศบาลแม่สายกับที่วัดที่ท่านนายกจะไปนะครับแล้วก็วันที่2ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น5จุดณปัจจุบัน9จุดณปัจจุบันเราช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
คนออกมา704คนแล้วทั้ง9 ศูนย์
อืม แล้วพอกะได้ไหมคะว่าคนที่ติดอยู่ในพื้นที่อะประมาณกี่คน
ในพื้นที่นี้ที่ประชุมประเมินสถานการณ์กันล่าสุดเมื่อเช้านี้มีทั้งหมด โดยประมาณนะครับที่ยังติดอยู่300คนครับที่เกาะทรายซึ่งเข้าได้เข้าไม่ถึงนะครับ300คนนะครับส่วน เป็นหน่วยทหารนะครับหน่วยทหารแล้วก็ในส่วนของเหมืองแดงเนี่ย 200-300 คนอันนี้ก็300 คนก็รวมที่ติดอยู่เนี่ย
1,500
ประมาณ
ขออนุญาตท่านนิดนึงโอเคเข้าใจแหละว่าถ้าน้ำเชี่ยวเข้าไปเนาะคนที่เข้าไปช่วยก็จะเสี่ยงด้วยอันนี้เข้าใจเลย
700 700-800 ครับ
แล้วแต่อาหารเนี่ยเรายังส่งถึง
ส่งได้
โอเค
ครับส่งทางภาคพื้นแล้วก็ส่งโดยฮอเมื่อวาน
โอเค
พวก
ใช้ฮอ
เดี๋ยวพอน้ำกระแสเริ่มลงปุ๊บเนี่ยก็จะรับค่อยๆออกมาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์เขาได้หมดนะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ย แล้วเรือท้องแบนนะคะสามารถรอได้ประมาณตรงไหน
เราเข้าไปทำงานในจุดที่เราเข้าไปถึงได้
อืม
ส่วนที่ไม่ถึงเนี่ยเมื่อวานใช้ทั้งเจ็ตสกีทั้งเฮลิคอปเตอร์ของทางทหารทั้งหมดทุกหน่วยนะครับเข้าไปในโซนนี้นะครับช่วยคนออกมา28
เจ็ตสกีใช่ไหม อืม
คนขึ้นฮอออกมา
เจ็ตสกีหนึ่งเนี่ยเราอนุญาตให้พาคนที่แบบว่าพร้อมที่จะออกเนี่ยได้กี่คน
เจ็ตสกีก็ช่วยได้แต่ว่าได้บางส่วนครับต้องเป็นมืออาชีพจริงๆที่มาจากทางสมาคม
ใช่เพราะจะน้อยหน่อยแต่ว่า ที่มีน้องเมื่อกี้
เจ็ตสกีแห่งประเทศไทยมาซึ่งเป็นมืออาชีพ
ค่ะ อืม
อันนั้นคือทำได้แต่ก็ทำได้เป็นเพียงบางเคส
อืม อืม
ทีเขาบอกว่าน้ำเข้าแล้วออกข้างหลังมาเลยได้เศษต่างๆเข้ามาทำให้เรือเจ็ตสกีมีความ
ใช้ เจ็ตสกีในวันแรกไม่สามารถใช้อุปกรณ์ใดๆได้เลยนอกจากคนเข้าไปกับรถทรงสูงของทางทหารเข้าไป
อืม
แล้วก็เมื่อวานเอาฮอทั้งหมดเข้าไปหย่อน เสบียงให้กับชาวบ้าน
อืมอืมอืม
2,400 ชุด
ค่ะ
ครับในโซนนี้ทั้งหมด
คิดว่าอาหารเนี่ยเข้าไปถึงชาวบ้าน ครบไหมคะ
ไม่ครบครับ
ยังไม่ครบเหลืออีกเยอะไหม
ครับ ใน
จุดไหนที่ไม่ค่อยไหว
ประเมินว่าเลสทั้งหมดตรงนี้นะครับ
ตรงทางเกาะ
ที่ประชุมกันเมื่อเช้าจากผบ.พื้นที่
ค่ะค่ะ
ได้ประเมินมาเนี่ยโดยประมาณนะครับ
ประมาณ 70%ตอนนี้
ประมาณ700 คน
700 คน
300 300 200
ค่ะอืม
3ที่ถามยอดเมื่อ จากผบ.พื้นที่ที่
ที่ยังไม่ได้
กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ขอกราบเรียนท่านนายกว่าต้องใช้รถพิเศษเข้าไป
ครับ แล้วก็จะมีกำลังทหารและกำลังรบพิเศษเข้าไปเราจะใช้ ในส่วนของเคสพิเศษนะครับมีทั้งเคสพิเศษมีทั้งในส่วนของหน่วยซิลหน่วยรบพิเศษ
อืม ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์พิเศษทางทหารเข้าไปก็จะวันนี้ก็จะมีทั้ง ในส่วนของเรือ AV เข้าไปก็จะใช้บริเวณที่เข้าไปไม่ได้
อืม
ในวันนี้นะครับ
แล้วช่วย
แล้วเมื่อวานนี้ก็ทำกันมาแล้ว
โอ้แต่จริงๆต้องขอบคุณทางหน่วยความมั่นคงทางกองทัพนะเข้าไปตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่แรกเลย
แรกๆเลย
ครับเราอยู่กัน
ใช่
ทั้งคืนครับอยู่กับท่านผู้ว่าไม่ท่านผู้ว่าก็อยู่ที่นี่ครับท่านไม่ได้นอนเลยครับ
อันนี้นี่ ค่ะ
จริงๆว่า
อืม
อยู่กับผม
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี่คือราชการก็เข้าไปถึงหมดแล้ว
ครับ
ใช่
เพียงแต่ว่ายังอาจจะไม่มีท่านได้ทราบมาก่อนเพราะนั้นจริงๆได้ทำงานไปล่วงหน้าแล้ว
ครับ ครับอยู่กันในพื้นที่หมดครับ
เพราะโดยทหารเนี่ยปกติพอมีเหตุปั๊บเข้าเลย
ใช่
ครับ
ดี
ขออนุญาต
เยี่ยมมากจริง
ทางท่านผอ.ครับไทยเพิ่มเติมเรื่อง
ค่ะ
เชิญครับ
เครื่องมือพิเศษที่เข้าไปช่วยนอกจากทางภาคพื้นครับ
เชิญ เชิญครับ
ครับขออนุญาตกราบเรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีท่าน
ครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ ในการดำเนินการเมื่อวันที่ 10เนี่ยทางมทบ37ได้จัดกำลังพลมาช่วยแล้ว ปรากฏว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ย มันเกิดเนื่องจากว่า มันเกิดความสับสนนะยังไม่มีการจัดระเบียบ
อืม
ดังนั้นท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดฮะท่านพลเอกทรงวุฒิภักดีได้เดินทางมาเช้าวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
11 แล้วก็มาดำเนินการจัดระเบียบการดำเนินการช่วยเหลือประชาชน
อืม
โดยลำดับแรกคือการแบ่งพื้นที่ก่อนครับก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 6 พื้นที่ด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยอาจจะจัดแบ่งไว้แต่ว่าอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับก็มีพื้นที่หนึ่ง
อืม
ที่รับผิดชอบโดยชก เจ้าตากนะครับพื้นที่ที่2ก็คือในส่วนของมทบ37นะครับในส่วนของที่เหมืองแดงนะครับก็ดำเนินการโดยมทบ37แล้วก็มีทหารเรือนะครับที่เข้ามาช่วยนะครับในส่วนพื้นที่ที่4ครับไม้ลุงขนนะครับก็ดำเนินการร17,300ครับพื้นที่ที่5ก็คือในส่วนของ
โอเค
เปียหมู่บ้านปิยพรเนี่ยดำเนินการโดยหน่วยบัญชาการฐานนากองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยแล้วก็ในพื้นที่ที่6นะครับแม่สายมิตรภาพเนี่ยดำเนินการในส่วนของร17,300ครับหลังจากที่จัดวางกันมาเสร็จจัดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดวางกำลังตามที่ผมได้เรียนไปแล้วฮะจัดวางกำลังตามนี้สำหรับการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย แต่ละหน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่เนี่ยจะช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่การขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับการส่งเสบียงการส่งอาหารกล่องให้กับประชาชนที่ได้รับการเดือดร้อนนะครับแต่ว่ามันจะมีในกรณีที่เป็นเคสพิเศษซึ่งบางพื้นที่มันเข้าไม่ได้สาเหตุเกิดจากว่ากระแสน้ำเนี่ยมันแรงมากครับเรือเนี่ยเข้าไม่ถึงนะเพราะว่าเรือเข้าไปแล้วปรากฏว่าเรือคว่ำนะฮะตอนนี้ในเรื่องนี้ก็เคยมีทางกองบัญชาการกองทัพไทยก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อดำเนินการช่วยเหลือกรณีเคสพิเศษเรียกว่า
ค่ะ น้ำเชี่ยว อืม ค่ะ อืม
rescue case นะครับโดยหน่วยพิเศษเนี่ยก็จะมีในส่วนของลำดับแรกเลยถ้าในกรณีถ้าน้ำท่วมไม่สูงนะครับก็จะจัดเครื่องมือช่างนะครับโดยรถตักขออนุญาตดูนี้
ค่ะ
นะครับ
รถอย่างนั้น
รถตักล้อยางเนี่ยเนื่องจากว่าน้ำท่วมไม่สูงเนี่ยในการที่จะนำรถเข้าไปเนี่ยมันมีดินตะกอนอยู่บนถนนก็เลยต้องใช้รถตักอันนี้กวาดไปก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเข้าไปพื้นที่ได้นะครับในส่วนที่2คือพื้นที่ที่ไม่สามารถที่เข้าได้ก็คือต้องดำเนินการส่งทางอากาศครับซึ่งจะประกอบด้วยฮอทั้งหมด5ลำด้วยกันนะครับ ในการ5ลำนี่ก็มีในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนี่2ลำครับในส่วนของทางอากาศนี่1ลำและในส่วนของฐานตำรวจนะครับแล้วก็ในส่วนของปภเนี่ยทั้งหมด5ลำด้วยกันสำหรับการส่งเนี่ยทางอากาศเนี่ยจะประกอบด้วยการ
ค่ะ
ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยมีการช่วยเหลือผู้ภัยทางอากาศมาทั้งหมด38รายด้วยกันนะครับจะมีผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็มีการส่งเสบียงทางอากาศเนี่ยประมาณ 2,000 กว่ากล่องนะเข้าไปในพื้นที่ครับ
ที่เห็นเป็นเส้นมาแล้วก็มีตะกร้าแล้วเอาคนออกภาพมันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับก็ใช้ฮอนะครับ
ก็ใช้ตะกร้ารับแล้วพอได้คน
ครับ ครับ
จริงต้องทราบเลยว่าทางหน่วยความมั่นคงแล้วก็ทางกองทัพเขาเนี่ยทำเต็มที่มากๆเลย อยากให้ดูนะว่ามีอะไรที่รัฐบาล ช่วยอะไรเพิ่มเติมได้อีก จะมาเนี่ยเราไปให้กำลังใจอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในเรื่องของการดูแลทุกอย่างที่แต่ว่าอะไรตอนเนี้ยนะ เวลาอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างที่ช่วยกันนะคะ เพราะว่าจริงๆห่วงจริงๆเลยเรื่องของอาหารเพราะว่าเข้าใจว่า บางจุดเนี่ยเราก็ไม่อยากให้คนที่เข้าไปช่วยเขาก็เสี่ยงชีวิตเช่นกัน ทีนี้เนี่ยเขาผ่านมา
กำลังส่งเสบียงแล้วช่วยเหลือคนครับ
เรื่องเยอะ
ครับ
ค่ะช่วยเนี่ยว่าจะทำยังไงให้ยังได้อาหารกับน้ำ
ครับ
สะอาดจะได้ คือประเด็นคือรักษาชีวิตประชาชนนั่นแหละ
ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมเรียนให้ท่านแม่ทัพเรียนให้ท่านแม่ทัพเรียนให้ผบ.ทบ.แล้วติดต่อตรงไปที่ทางท่านรัฐมนตรีกลาโหมทางพี่เล็ก นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ ครับ
เต็มที่นะคะ
ครับเรียนท่านพี่เล็กเรียนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่ท่านนายกอยากจะให้ช่วยครับ
เพราะว่าตอนนี้ ทางพอทางอะไรก็มาพร้อมหมดแล้ว
ผมจะขออนุญาตผ่านไปทางพี่เล็กครับ
ซึ่งดีมากๆแต่ว่าก็เลยแบบว่าถ้ามีอะไรที่ทาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนายกของรัฐมนตรีเองที่สามารถช่วยเพิ่มเติมได้เราก็ต้องเต็มที่
เราสั่งการแล้วครับ
ใช่
ว่าเอาประชาชนเป็นหลักแล้วเข้ามาก่อนแล้วเราพร้อมจะ
ใช่คือแน่นอนว่า ไปติดเนี่ย
มาดูแลทีหลัง
บางทีมันออกไม่ได้จริงๆเพราะว่าคนที่ไปช่วยเอง เขาก็จะเสียชีวิตเช่นกันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยของอาหารให้ถึง ได้มากที่สุดอาหารกับน้ำดื่มเนี่ยค่ะให้ถึงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะเข้าใจว่าสถานการณ์มันไม่ได้สามารถว่าน้ำให้มันหยุดเชี่ยวได้มัน คนไปช่วยก็จะยาก
รถครัวที่ทำอาหารพอไหม
พอครับตอนนี้ผลิตได้ทั้งหมดต่อมื้อ
พ่อครับ
6,000 กล่องทุกตัว
เอา 6,000
ของ
ราชการครับ
กล่องทุกวันได้
ครัว
พันกล่องโอ้ได้เยอะนี่คือกี่โรงครัวนะคะ
6,000 กล่อง
ขออนุญาตครับครั
กี่โรงครัว
วสนาม
มีเป็นรถครัวจะ
เป็นรถ
ครัวสนามที่จัดเป็นครัวพระราชทานตอนนี้วันละ 7,000 กล่องโดยเฉลี่ย
ราชทานอย่างเดียวได้ 7,000
เฉ พาะจุดที่ผมอยู่นะฮะก็จะมีครัวพระราชทานของครัวสนามของทางทหารเนี่ยนะครับของทบ
ค่ะ
มันเป็นรถใหญ่มันก็จะมี
เป็น รถใหญ่
เตาเข้า
มีใช่ที่ไปตรงนั้นเห็นที่
ครับเป็นครัวพระราชทาน
ค่ะ
ซึ่งใช้รถครัวสนามของกองทัพบกนะครับแล้วก็มีครัวพระราชทานตรงจุดใกล้เคียงอีกของกาชาดแล้วก็ของทางหลายหลายจุด
ดี
เพียงพอครับเรื่องอาหารการกินครับ
พอแต่เรื่องการส่งไปใช่ไหมที่ยัง
แต่ว่าละ 7,000
ครับครับก็ต้องนำไป
เห็นได้ข่าวมีการใช้เรื่องโดรนเรื่องอะไรใช้ตรงไหนบ้างคะ
ระหว่างลำเลียงก็ไปส่งด้วยครับ
มีการใช้บ้างครับ
มี อยู่ตัวหนึ่งมั้ง
ใช้อะไรบ้างเห็นนิดหน่อยไม่ทราบว่าตรงไหน
มีอยู่ตัวหนึ่ง
แต่ส่งไม่ได้เยอะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าจำกัดด้วยสิ่งก่อสร้างครับตอนนี้ในกรณีที่ส่งอาหารไม่ได้จริงเนี่ยจะใช้หน่วยซิลในเข้าพื้นที่ไปส่งอาหารนะครับใช้ซิลเข้าไปเลยเพราะว่าเขาจะเดินทางเท้าแล้วก็มีเรืออุปกรณ์เข้าไปก็คิดว่าในเคสเนี้ย
อ๋อฟิวไป
อันนี้คืออุปกรณ์ซีลเนี่ยสามารถเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงได้มากที่สุดตอนนี้ถูกไหมคะโอเค
ใช่ครับถูกต้อง
เป็นหน่วยนี้เขาฝึกมาโดย
คนเป็นคนเลยฮะ
คนเข้าไปเอาของมาให้
คนเนี่ยลุยน้ำ ยานพาหนะเข้าไม่ได้
เพราะว่าได้เห็นจากข่าวที่ได้เอาคน
คนที่แข็งแกร่งขออนุญาตรับเล่าเคสที่เข้าไปช่วยให้ท่านนายก
ที่ไปช่วยคนออกมา
เนี่ยคนไปช่วยที่ซิลเข้าไปช่วย
เคสที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยอยู่ที่สายลงซอยครับอยู่ทางปีกซ้ายของทางนี้ใช่ครับตอนหนึ่งครับเมื่อวานเนี่ยเป็นการติดบ้านเขาเนี่ยติดน้ำเลยแล้วก็น้ำเชี่ยวมากครับโคลนก็เยอะเพราะฉะนั้นทางน้ำปฏิบัติไม่ได้เลยต้องใช้บนหลังคาครับเรียงบนหลังคาไปแล้วก็ใช้โลบใช้เชือกเนี่ยวางเป็นแนวครับโดยกู้ภัย
อ๋อดึงออกมา
กับหน่วยทหารของเราครับช่วยดึงออกมาทยอยทีละคน
อ๋อใช้หลังคาทั้งหมดโยงเชือก
ใช่ครับใช่ครับโยงเชือกใช่ครับ
แล้วก็เอาคนโยงมาเราอ้อมไปใช้
เมื่อวาน 8:40 แล้วก็จบที่ 10 นาฬิกาครับ
ไหลเข้าไม่ได้เลยออกคน
ท่านนายกครับ
โอ้ก็ใช้เวลาเร็วนะ
ครับ เร็วครับ ครับครับเร็วครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค
ครับแล้ววันนี้จุดวิกฤต3จุดเนี่ย จะมีแผนเองครับเมื่อเช้าเนี่ยกู้ภัยหน่วยซิลเคาะตามประตูบ้านตอกซอกซอยต่างๆแล้วพร้อมกับทีมเรือเจ็ตสกีภาคเช้านะครับใช่ครับ
ไปเช็คดูว่ามีคนติดไหม
แล้วก็ ส่วนที่2ก็คืออากาศยานชี้เป้าขึ้นไปแล้วนะครับแล้วให้เป้าหมายแล้วก็จะนำขึ้นให้เร็วที่สุด ส่วนที่3จะเป็นรถ AV สถานน้ำสถานบกของกองทัพเรือวันนี้จะเอาแผนเข้าทางซอย6ครับทางหมายเลข4แล้วเข้าหมายเลข2และหมายเลข3หมายตรงนี้จะเป็นเส้นหลักเลยที่น้ำเชี่ยวที่สุด
เส้นนี้
เป็นรถครับ
ที่มาตรงนี้เลย
ใช่ครับ300คนวันนี้น่าจะเคลียร์ได้ทั้งหมด
วันนี้เลยใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยเรื่องกระแสน้ำเชี่ยว คิดว่าน่าจะค่อยๆเบาลงประมาณกี่วัน
วันนี้ก็
วันนี้กับพรุ่งนี้
ที่กะไว้ในพยากรณ์
ครับวันนี้เริ่มลดระดับ
เริ่มลดแล้วครับ
ครับผม
พรุ่งนี้
ใช่ครับพรุ่งนี้
ครับครับวันนี้พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นมากครับ
เรื่องอาหารไปส่งให้ถึงก่อน
ใช่ครับครับ
ครับ
จะช่วยกัน
ครับ
อาหารเมื่อวานก็ประมาณ 60-70% วันนี้ก็จะเพิ่มให้ได้หน่อย
ประคองตัวเองให้อยู่ได้
อาหารของกลุ่มที่ยังไม่ได้เลยจะมีไหม
มีครับ
มี
มีเหรออันนี้กี่
ครับ
ติด
วันแล้ว
4 วันครับ
โอ้ต้องเร่งตรงนี้ให้ดีนะแล้วมันลำบากใช่ไหม
ครับลำบาก
4 วันคนเยอะไหม
แล้วเราตอนที่ฮอนะคะสามารถเข้าไปเห็นไหมในจุดที่เราไม่สามารถส่งอาหาร
เยอะครับ ตอนนี้ก็
อ๋อหน่วยเนี่ยครับหน่วยภาคพื้นที่เราเข้าไปเป็นคนชี้เป้าให้เอาฮอส่งอาหารแล้วก็รับคนขึ้นไปครับ
ได้ โอเคถ้าคือเข้าไปดู
ภาคพื้นเข้าไป
ที่แล้วก็ลงมาแต่ถ้าเรากะออกไปประมาณหนึ่งจุดส่งอาหารได้ปะ
ครับ ว่าไงนะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่ว่าตัวเรือเนี่ยเข้าไปไม่ได้
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเรา
ใช้หอ
เห็นน่ะแล้วพอเห็นน่ะ
ใช่ครับ
จุดที่มันลึกเข้าไปอย่างเงี้ยเราสามารถเอาอาหารลงมาได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับตอนนี้ชี้เป้าข้างบนที่เป็นนี้ครับ
คืออาจจะเป้าไม่แม่นมากแต่ว่า
ใช่
ครับ
ใกล้ๆอ่ะ
ได้ครับ
ก็จะช่วยได้เขาก็จะมีอะไรกันนะแบบ
ครับ ใช่ครับ
ได้ครับ
ทำ
เราจะเห็นอยู่ข้างบนจะมองเห็นอยู่
ค่ะ ใช่
ครับบนตึกบนดาดฟ้าบนอะไรต่างๆก็หย่อนตามจุดเลยครับที่ทำงานกันเนี่ยครับ
กำลังคิดอย่างนั้นล่ะ อ๋อ
เป็น3 ตัวครับ
ก็คือหย่อน ไม่ได้ตกมากแต่ว่าได้อ๋อโอเค
ใช่ครับ เป็นหอกองทัพอากาศของกองทัพไทยเครื่องหนึ่งของกพเครื่องหนึ่งของตชดเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมดเลยครับรวมกันช่วยกันเต็มที่ครับตอนนี้ทำงานอยู่ครับ
นี่กำลังช่วยกัน
เน้นเนาะเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าอย่างกระแสน้ำมาลดวันไหนเห็นแล้วอย่างน้อยอาหารไปก่อน
ได้ครับ ครับ
แล้วกระแสน้ำก็รอธรรมชาติแล้วก็เข้าไปช่วย
ใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง
อาหารเนี่ยเขาช่วยเฉพาะหน้าแล้วแล้วพอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องฟื้นฟูเนี่ยกำลังเครื่องมือหลักๆเนี่ยกำลังขึ้นมา
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ
เพิ่มเติมแล้วตรงนี้น่าจะมีแพทย์ที่มาดูแลครับ
โอเค
เดี๋ยวไปนะ
ค่ะ